สมุยไฟลุก แซมมี่ เคาวเวลล์ฟาดวันพีซเว้าสูง อวดหุ่นเซ็กซี่รัวๆ หลังจากคลายล็อกก็ออกมาเสิร์ฟความเซ็กซี่รัวๆ แบบไม่ให้พักหายใจหายคอกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนางเอกสาวแซมมี่ เคาวเวลล์หลังจากที่ก่อนหน้านี้ออกมาปล่อยภาพสุดแซ่บด้วยการใส่ชุดบิกินี่สีขาว โชว์หุ่นเพรียวบางเอวเอสหน้าท้องแบนราบ อวดสัดส่วนเป๊ะปังออกมาให้แฟนๆ ได้กระหน่ำกดไลค์กันไปแล้ว ล่าสุดสาวแซมมี่ก็ทำเอาไอจีเดือดอีกแล้ว หลังจากที่เจ้าตัวออกมาโพสต์รูปแซ่บๆ ในชุดวันพีซเว้าสูงสีฟ้าสดใส อวดหุ่นซีดบาดใจ อึมทะลัก หน้าท้องแบนราบ ผิวเนียนสวยพร้อมโพสท่าเย้ายวนสู้กล้อง ไม่ว่ามุมไหนก็เด็ดสะระตี่จริงๆ งานนี้ก็มีแฟนๆ ต่างพากันแห่เข้ามาคอมเมนต์ถึงหุ่นสุดเซ็กซี่ของสาวแซมมี่กันยกใหญ่ พร้อมกระหน่ำส่งรูปอีโมจิไฟมาให้อย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ